สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ นะครับเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อโสธร นะครับหลังท้าวเวสสุวรรณโณนะครับผม รุ่นสยบไพรีพินาศ นะครับรุ่นสยบไพรีพินาศ ของหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะครับผมเหรียญนี้สวยมากนะครับเป็นเหรียญกระไหลทอง นะครับกระไหลทองลงยาแดงนะครับเหมือนทองคำเลยนะครับผม สีมันทองคำแต่ไม่ใช่ทองคำนะ ข้างหลังก็เป็น ท้าวเวสสุวรรณ ครับมีข้างบนตอกหมายเลขไว้1812หลวงพ่อโสธรท่านจะเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับผม มีเทวดาคุ้มครองหลายองค์ฉะนั้นเวลาที่ ผู้คนไปบนบานศาลกล่าวอะไรส่วนใหญ่ก็เทวดาที่คุ้มครอง ที่ อารักขาก็จะช่วยดลบันดาลให้สำเร็จดังหวังนะครับผม ฉะนั้นผู้คนเลยนิยมบูชาท่านมากนะครับผมขออะไรก็ได้หมดเลย บางคนขอว่าเล่นพนันแล้วบอกว่า ชนะพนันแล้วจะเลิกนะก็พอก็ชนะจริงๆตอนหลังคนนี้ก็เลิกนะฮะเลิกเล่นพนัน นะครับ ส่วนท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่านก็เป็น นะครับจตุโลกบาล นะครับที่มีทรัพย์สมบัติมากคนจีนเรียกไฉจิงเงี้ย นะครับคนจีนเรียกไฉจิงเงี้ยแล้วก็พูดผีปีศาจเกรงกลัว นะครับการพูดผีปีศาจได้ นะครับ เหรียญสวยนะครับถ้าเป็นเล่มทองยิ่งสวยใหญ่ นะจองก็ยังจองยากนะครับกว่าจะเบียดจองก็มันลำบากน่าดู นะครับช่วงจองราคาก็บวกกันไปแล้ว นะครับมาพร้อมกล่องเดิมๆนะ หลวงพ่อโสธรประทับหลังท้าวเวสสุวรรณโณรุ่นสยบไพรีพินาศนะครับ พระครูโสภิตวิริยาภรณ์นะครับหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณี ครับเศษไตรมาสนะครับไตรมาส64สวยนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่อง โทร 0969540808 หรือ 0814203001 ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ